โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม นี่ก็ผมโนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Torturer ทุกคน patch ใหม่ล่าสุดนะไม่ได้มีปรับอะไรนะตัวมันแต่ว่าผมจะมาเล่นกับไอคอนนะที่ปรับใหม่มาแบบ มีไล่ skill นะไอคอนไล่ skill เร็วอะและตัว Torturer มันไล่ช้าอยู่อะ ก็อาจจะเล่นมันขึ้น อันนี้ก็ skill จังเลย แต่ไอคอนต้องเก็บให้ครบสามชาร์จก่อนนะ เอ้ยสามชาร์จเลยสิบห้าชาร์จสามชาร์จไปอะไรมาจากไหนวะ อาร์ ดี เจ็บ ข้างบนอะไรบ้างอะเรเวนอร์กับอะไร
ให้มันเอากับ
สกิบัตอะ
พี่บัต
อ๋อ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เฮ้ย
โอ้ยนี่มันบัง
ข้างล่างเขาซัดกันแล้ว skill หนึ่ง Torturer นะคนมันจะอ่า stun นะแต่อันนี้จะไล่ช้าหน่อยเลือกพื้นที่ stun ส่วน skill สองก็กดแล้วจะมีหนามทิ่มออกมานะไอ้หนามนี่สร้างความเสียหายเป็นกายภาพนะไม่ใช่เวท
โอ้
skill สามก็กดแล้วมันจะดึงศัตรูนะแบบมันจะเหมือนแบบดึงเข้ามาหาเราแบบถ้ากดใส่ creep เงี้ยมันก็จะเหมือนจะเป็นการกระชากแล้วกัน
แม่งจับให้เราไปนอน skill หนึ่งด้วยว่ะ
ulti ก็จะเป็นสร้างคลื่นพลังงานรอบๆเรานะก็เผาเรื่อยๆแล้วก็โดน
น่าเกลียดจัง
burn mana เรื่อยๆด้วยนะถ้ามีคาถาฟ้าก็เวลาโดน stun หรือโดนใบ้เนี่ย
อยากได้แกตันมากแกตันแกตันเล่น
ulti เราจะไม่ปิด หลับปุ๊บ เร็วนอปลาคอมโบครบชุด
ใช่แล้ว เออโอ้แล้วกดที่ไม่ทันอีกทีนึงนะ นี่ก็ได้ ไม่แย่เลยอ่ะ นิดเดียว ทำไมกดนี่ไม่ได้อ่ะ
แล้วเพจล็อกบนไปอะ
Oh, that was gnarly.
อาร์ ดี หกแล้ววะ
เออกดทีไม่ทันเหี้ย
ต้องมาบนหมดอ่ะ
เราตัดบนนะ อาร์ ดี
เออแล้วมาบนกันหมดเลยอะไรวะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เฮ้ยเวลกู มาบนทำไมกันนะ
ดูเลเจนอีก
รุนจริง
เลเจนเลเจน
ล่างอะไรวะ
มันสไลด์ได้เลยเพื่อน หารีมานาก่อนเว้ย
ศัตรูหายไป
ข้างล่างเหมือนจะมีการปะทะว่ะ มนาที่ไม่พอแบน ไม่ถึงเด้อ เออทำไมเขาสดเลยอยู่ๆก็เดินสดเลย
Our building is pulling aggro, man.
ขออนุญาตรอลูน โหลูนบนลูนจริงอีกแล้วได้ลูนจริงนะข้างบน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อาดีลูนจริง
รู้สึกว่าเราไปนอนแม่งน่าเกลียดว่ะ
<laughs> ใครโดนก็ตายใช่ไหม
เออ
ใครโดนก็ไม่รอด อาดีลูนจริงนะ
ศัตรูหายไป
วาร์ปไม่มี สิบวิ ใครจะอยากเล่นด้วยวะเจ๊ข้างบนนะนะ ถ้าคิวกับ เลเวนอร์
Our building is pulling aggro, man.
ศัตรูหายไป
ไม่รู้รูนแล้วยังไม่โผล่เลย
เอาเวลดีกว่า
เดี๋ยวนอมากลางอย่างนี้แสดงว่า มีเพื่อนมัน
นี่ไม่เดินไปทั่วเลยพี่เดช
<laughs> เมื่อกี้มันก็มากลางโอ้ยเฮียแม่งวันช็อตกูเลย
กูหนีอุตส่าห์หนีมาทางแล้วยี่เป้ตามมากูอีก
อ่าแรกได้หนึ่ง
มาไม่พอวะอีก
เพจมาสวยย่ำย่ำลูกเออ ข้างล่างวาร์ปได้นะจะมีอะไรบ้างนะ โดดเพื่อนโดด
โอ้โหแม่งปลา รักเพื่อนไหนเหี้ย
เมอร์นี่แทนอันนั้นรอด
เออมันปลาไม่ไหว
เออ เอ้ยหลับกูบรรลัยแล้วน้อง
Our building is pulling aggro, man.
บอกแล้วน่าเกลียดจังนะไม่หลับแล้วก็
ไปอยู่เอาไปอยู่
เฮ้ยสวยสวยสวยมันหลับมันเตะนั่นอ่ะเรียบร้อยกูฟรีเลย
Oh, that was gnarly.
ไม่น่าเกลียดมาก
แฟนพี่จะมีรีมานะให้
โอเคครับ
ขอฟาร์มด้วยแล้วกัน ใครแตกไว้ไม่รู้ เออ
รับผมแล้วตั้งผมแล้ว
ห้องหลอดสวย
Our building is pulling aggro, man.
มันไม่ได้ต่อ
ตาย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 กูไปแล้ว กูไม่เล่นแล้ว เออโชคดีลาก่อนมานากูไม่มีอะไรแล้ว
เป็นเพจโอใช่ป่ะ
Our building is pulling aggro, man.
เก็บว้าไว้ก่อน ไปกลางก่อนกู แฮมเมอร์ทำทวินเบด กูลืมกดสองแล้ววะ
Our building is pulling aggro, man. Three's a crowd, dude.
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสวย เอ้ยเชี่ยแม่งไอ้นี่มาอีกเออ โดนบน
<laughs>
อ๋อเพื่อนจะให้ยานี่รู้รู้เรื่อง thank you thank you เอ้ยเร็วนอนเจ็บนี่ ชิบหายแล้วน้องกูเจ็บแน่เลยรอบนี้
เจ็บไม่เจ็บ
อ่าสวยดีขังเพื่อนมึงอะสวยดิสวยดิ
โอ้ยวันช็อต
Four wipeouts in a row. Our building is pulling aggro, man.
แย่แล้วแย่แล้วสวยเจ๊
That was gnarly.
โอ้ดีนะเจ๊มารีมานาให้ ไปแล้วหมดตัวแล้วไอคอนแล้ว โอ้แบบเมื่อกี้แบบนาทีบาปมาก วินาทีชีวิตอะ เจ๊วิ่งมาแบบฮีโร่อะ กดรีมานาให้ปุ๊บมีมานาตันเลย
มีพลังมีพลัง
อืมได้ส่วนเลย ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตันผมโดนมันหนึ่งส่วนตาย อีเดตาย
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เฮ้ยเชี่ยกูไม่ไปซักคิบัตแม่งดัก กลางกำลังมา
Our building is pulling aggro, man.
รุนบนดับเบิล
ผ่านมาเนี่ยผมวิ่งมาอยู่
ทัน
อยากเล่นไหมผมยิงได้แล้วนะ
ได้ได้ได้
ยังอยู่นี่เอา อัน นึกว่ามันจะเดินมานี่ป้อมกลางดีกว่า
Our building is pulling aggro, man. Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
อย่างนั้นเลยเหรอแปน
รอหลังรอหลัง
เอ้ยมันตีพี่น้องเดี๋ยวพี่อันตีไปอยู่อะ
They're getting axed.
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
หลับผมอยู่อะ
ง่วงเหรอน้อง
ไอเลบานอร์อยู่ลง เพื่อน
โอ้แต่เสียดายไอคอนมันไม่รีเลือดแล้วอะ นี่แหละมันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียไปแล้วอะ สวยเลยผมตัน ดึงเข้ามาต่อ สวยสวยสวยมันนัวนัวเก็บชาร์จไอคอนอย่างนี้แหละ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
แฮมเมอร์แม่งทวินเบดไอ้เหี้ย กูต้องมีทั้งกันเวทเลวินอร์กันเลวินอร์กับต้องมีกันกายภาพแฮมเมอร์ แมทเมดอีกวะเนี่ย
ไม่เมตี
อืมต้องแมทเมดอีก คือเกมเนี้ยกูยังไม่เคยเห็นรุนจริงรุนล่างเลย สิบสี่นาทีเนี่ย แม่งออกบนตลอดเลยรู้แล้วน้องโอเค
โดเนทโดเนท
วิ่งช้าๆอยู่กู มันกำลังมา ไปเล่นได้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 ไปสุดไปสุดไปสุด อีนั่นแหละอีนั่นแหละอีนั่นแหละ
You faced a paragon and paid with your life.
เฮ้ยพี่เข้าไปไม่ได้นะน้อง
เดี๋ยว ชิว
มึงแท้เลย ลอย
Our building is pulling aggro, man. This is getting brutal.
อันนี้นี่เขาคิดว่าเขาแบบแข็งแกร่งมากเหรอวะ
เออ นี่เป็นใครมาจากไหนวะ
น่าจะโดนนะ
โดนโดนโดน
นี่ไงโดน
Who's the boss around here?
ไง
Sweet cutback.
คิดว่าเป็นใครมาจากไหนวะ
เออแบบ ค่าแข็งแกร่งที่สุด
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวมายืนใกล้ๆให้ลง
Oh, that was gnarly.
เจ็ดช้าแล้วเจ็ดช้าแล้วเจ็ดช้าแล้วเว้ย
เลบานอนนี่ไงโดน
ลูนอนนี่ได้ได้เพราะไอ้สกิบัตใช่ไหม
เออ
อืมจะบอกเราได้เพราะนั่นแหละ
หลับไปกู เริ่มเรียบร้อยเลยกลายเป็นเซตหลับไปเอง
เผาเผา
Leaving them in the surf.
โดนหลับวะพี่โดนหลับวะไม่ใช่โดนอันติ
แย่แล้วโอ้ยโอ้ย เปิดเจ๊
กูรอดพี่กูรอด
We're totally frozen, dude.
ว้า
พี่กูไม่รอดอะไรอ่ะ
มันไม่รีเลือดอ่ะ ถ้าไอ้ข้อรีเลือดนี่กูไม่ตายเลย มันก้าวชาร์จละ หวานนะแบน
อืมน่าจะเดินชนเลย
แบบ ไอ้นี่เลยใช่ไหมต้องการปรากฏตัว ไดเวอร์กูมันเด้งอะไรมาวะเนี่ย
เอ้า
อ้าว
อ้าวอ้าว ไอ้น้องไอ้น้องเอาเดี๋ยวปั๊มกี้ป่ะ
โหรวมหมดรวมหมด
โอ้โห
โอ้ยโดนหลับน้องพี่โดนหลับพี่โดนหลับ
พี่กูหลับพี่กูหลับ
โอ้แต่หนามกูยังอยู่
พี่กูหลับ พี่กูหลับ
ไอ้เหี้ยมันหลับกูอืมแต่ที่เหลือตายหมด
หลับหมด
รู้แหละเจ๊ตับไปยัง
ไปช่วยเพื่อนๆเลย เรียบร้อยมึงโดนแล้ว
ต้องไปบวกด้วยพี่ต้องไปบวกกูต้องกูหวยหา กูอยากได้สแตท
ไกลตีกูวะ
วินวอล์ก กำลังไปกำลังไปอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังแต่พี่อ้อมหลังวิ่งทางนี้
โอ้
วิ่งส่วนหลังป้อมมันมา
ปะทะตรงนี้
ได้พี่ผมโดนหลับไม่หยุดเลยพี่ โดนแล้วไม่รู้
เพื่อนน้องกูง่วงน้องกูง่วง
ง่วงไม่หยุดเลยตอนนี้ มาใส่ผมทีผมทุกอย่างตอนนี้กูไม่ตาย
กูวิ่งถูวิ่งถูแมทเมดล้าง
Scintillating killer.
อ้าวตัวดีพี่
อ้าวอ้าวขังตัวเอง
Oh, that was gnarly!
สวย
พี่ว่าไปพี่ว่าไปขังแล้วพี่
Sweet cutback!
น้องกูยังสดชื่นอยู่ไอ้เหี้ย
มันใส่ผมทุกอย่างเลยพี่ทีมัน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวมันหลับกู
เราเธอออกอะไรอ่ะ
ทำอะไรต่อดีวะคาฟ้าดีไหมเนี่ย
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ไม่รู้พี่กูคุ้มเลย พี่กู
สิบสองชาร์จแล้ว
ฮะมีอะไรนะ
อืม
โนมไงโนมผมกดใส่สกิลแล้วฮิว
นมนมนวมนม
นม
โนมโนมไม่ใช่นม
นม มันอ่านว่าอะไรนมหรือนวมวะ
โนมโนม
โนมโอเคนม
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
สมัย สมัยก่อนโหดกว่านี้นะไอ้นมนมนมเลย สมัยอะดรีลีนเลือดเลือดไม่ลดเลยอะ แม่งวิ่งช้าไว้กูบูทวาร์ปแม่งก่อน แฟนรู้กันนะ วิ่งมาหาพี่พี่ขาดสามชาร์จมาต้องตายสามตัว
ได้เลยพี่
สรุปมีวาทางนี้อ้อมมาฆ่ากู
พี่กูหลับ
เออดิ
พี่พี่สโลว์แล้วสโลว์ เราหลับดูแล้ว
ไม่ถึงเลย
เออไม่เป็นไรพี่ เพื่อดีวะ
ที่น้องกูของคะแนนมันน้องกูสดชื่นจังวะไอ้เหี้ย อ๋อได้ออร่านวมกู
อืม แม่ไปผม ยืนทันหลังก็จบแล้วเกมเนี้ย ตีผมไม่เข้าหรอก
เนี่ยตรงนี้แล้วกัน ตรงกลางถ้าโดนวาร์ปไปได้อยู่มีบูทวาร์ป ออตัวปลอม เอ้ยเจวิ่งออกมาพอดีอะ
ไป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  let's go let's go
มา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 
โดนสาบ อะไรวะยังมาแค่ตัวเดียวไม่กลัวหมดเลยแล้ววะ
เอ
Dude, the Legion Freddy's
อ
ได้มาเฉยแม่ง
destroyed Hellborn Tower.
เยอะบ้าไปเลย
อันนั้นชวนเอาของละ
ดีดีดี เออดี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 
โอ้ยโอ้ยเผาเผาเอ้ยมาหลับกูน้อง
โอ้ไม่ตาย
รออันตีกูด้วย
เรียบร้อยดีที่คิวตันโดนผม
วิ่งหนีก่อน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 
โอ้ยใครตันกูวะ
เฮียโดนหลอดอันติโดนไอ้ซักคิว ซักคิวอันติหลอดอันติ
ใครไปที่กูโดนแทนวะ
เออกูโดนแทนแล้วไอ้เฮีย เหลืออีกสองชาร์จ
มาแล้วเว้ยพีดีมาแล้วเว้ยพีดีเรียกอะไรวะ
เนี่ยอะไรวะทีนี้
กูไม่รู้กูกูโหยหาชาร์จไอคอนเนี่ยเดี๋ยวถ้าบวกกับกูซื้อเกิดวาร์ปไปเนี่ย
กลับมาออกของแล้ว
แต่จะต่อเวลาชีวิตให้มันก็ได้อ่ะเนาะ
อ่ะตัดกูวะ ใครดึงกูวะ เดี๋ยวระวังมันดำเดี๋ยว
แปนวิ่งมาทางนี้ล้างค้าลึกลับ มาถึงปะวะ
ผมน่าจะตายก่อนแล้วพี่
โหน้องกูตายก่อน
แม่งบีกีบี
พีเดมาพีเดมาพีเดมาเล่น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 หน่อยเล่นหน่อยเล่นเล่นเล่น กูเข้าไปไม่ได้เฮ้ย
พี่กูเหงา
เชี่ยแล้วกูซื้อมาฟรี
เออโชว์ดิหนึ่งห้าหนึ่งห้าไป
นี่
โดนหลับดีหนึ่งห้าอติด้วย
โล เท่
ไอ้เหี้ยแล้วกูซื้อเกิดมาแล้ว
Wipe out!
พี่กูเกิดใหม่มาไอ้อดีตแม่งรีเซ็ตพอดี
จะซื้อจะซื้อมาเก็บไอคอนเลยดิ ไอพีเดมันไปออกไอ้นั่นใหม่ทำไมวะไม่ทำคอนตันวะ
เฮ้ยมันขึ้นมาพี่มันขึ้นมา
ระวัง
มาดีมาดีอ๋อ
ต้องรอมันใส่แปลงก่อนวะ
อันนี้พี่ขอฮาร์ดก่อนได้ละ
เออรูนบนอีกแล้วออกรูนล่างรอบเดียว
พี่เอาของไปก็ได้นะจะได้ไม่นี่
เออมามามา
จะได้ไม่ตาย
แก้ว่าก่อน เฮ้ยมันมันมาเลย แม่มันก็มาเอาพีเดอะ
นี่ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวขอทาฟ้าแลมเพจเลยวะแลมเพจเดี๋ยวอาทาฟ้าผมหน่อยดิ มันเอาพีเดอะ เฮ้ยมันหลับแล้วมันหลับแล้วมันหลับแล้ว มีแมมเมดมีแมมเมด ไอ้ที่นี่ขัง เฮ้ยแฮมเมอร์ซัดกูเฮ้ยแฮมเมอร์ซัดกูอยู่ข้างหลัง
อ้าวพี่กูโดนซัด เฮ้ยผมช่วยพี่อยู่
โอเคสิบห้าชาร์จแล้วสิบห้าชาร์จแล้วสิบห้าชาร์จแล้วสมหวังแล้วกู สมหวังไม่ใช่ชื่อคน
ตะโลอยู่ตะโลอยู่ตะโลอยู่
สวย
ตะโลตะโลโดนโดน
โดนป่ะไม่รู้ไม่โดนไอ้ที่มันสไลด์ออกไปอ่ะอ่ะสวย
นี่แหละ
ที่น้องกูสดชื่นจัด ไหนดูดิมันไล่ไวขนาดไหนกันเชียววะ อ่ะดีขึ้นนิดนึง
กดไปแล้วไป
ไม่เกิดอะไรกันค่ะ ไม่ออกสกิลวัตอะ
มันเรื่องอะไรพี่เล่นกันดิ
ไม่สิบสามกันเลย
โอ้โห รอแป๊บ สวัสดมาไหม โดนสวัสด
คลิปหมดอ่ะเมื่อกี้ดึงไม่ได้ อ่ะสวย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 
Dude, Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
โอ้ยหลับยาวเลยกู สนุก
มันตีไปแหลกแล้วนะ แย่แล้วน้องเอ้ยน้องกูหันหลังอยู่
โอ้
Three's a crowd, dude.
สวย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 
Sweet cutback.
เร็วนอมาแต่ยังไม่มีบิงไม่มีบิง
Gangbuster took out the Hellborn's Baron.
ไม่มี ก็จับ
บี
มันมีแบ็คนี่หว่า
เออมีกิฟ
พี่เดมาตีของดิเฮ้ย อ๋อกูได้ทาฟ้าแล้ว
หวานเราอยู่เยอะ ในคลองอะ
ผมจะได้ เจ็ดสิบบาทได้แบ็ค
พี่เดตาย
คาราฟ้าเราอันติเราจะไม่โดนปิดนะทุกคนถ้าเราโดนตันโดนใบอะไรเงี้ย
The big ape dude lost his baggies.
ขอเด้ เล่นไหนดีเล่นไหนดี
เล่นกลางก็ได้
เนี่ยตามรถถังเลย กิมมอหรือฮาร์ดอยู่ไว้ฮาร์ดก็อยากมีเหมือนกันวะอยากมีเลือด
Our building is pulling aggro, man.
เฮ้ยแปนกูโดนสเปลแล้วออกแปนใช่แปนกูก็โดนด้วย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยถ้าพีเดมันโดนพี่วาร์ปบูทวาร์ปได้อยู่นะ
ถ้าเราเคลียร์คลิปได้ ถ้าขึ้นบ้านก็ต้องเอามันเลย
ถ้าอยากมันก็วาร์ปแต่ถ้าไม่อยากมันก็ ตีป้อมเลย
กดสองทิมป้อมอยู่ มันเคลียร์ไว้อะ
เฮ้ยมันติดโดน
เอาเรียบร้อย
บี เค บี นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
กดไปแล้ว
อ้าวเชี่ยไปไหนอ๋อกด back แล้วกด back แล้วกด back แล้ว
ไปแล้วกดไปแล้ว
เออ
โอ้ติด
เยืองนี้แบนเยืองนี้เยืองนี้
ผมยืนตรงนี้อยู่พี่
ตันสอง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 โอ้เจ๊เต็มเต็ม ขังให้เจ๊กูนี่หว่า
เออ
ตันไว้ให้ตันไว้ให้ตันไว้ให้มีเกิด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  บี เค บี ยังไม่ใช้ด้วยผมไม่ได้ใช้แล้วกูทั้งเกิดทั้ง บี เคบี
Four wipeouts in a row.
จบจี
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
จี อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้ Torturer มานี่ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอใหม่คลิปหน้ามีพลาดยังไงก็ขออภัยสายไอคอนใหม่นะก็มานี่ ไปแล้ว
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
บายครับ